กลุ่มสตรีกำลังขมักเขม้นในการเลือกดินบดดินด้วยครกขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นดินที่ได้จากจอมปลวกในพื้นที่ภูเขาไฟที่เรียกว่าดินลาวาของกลุ่มสตรีบ้านห้วยตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มสตรีบ้านห้วยขึ้นชื่อว่ามีฝีมือในการทอผ้าไหมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมย้อมสีจากวัสดุธรรมชาติโดยเฉพาะย้อมจากดินลาวาที่เป็นผ้าเบญจสีผ้าอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของผ้าสีลาวาที่นี่จะมีความพิเศษ คือเวลาทอจะใช้ไหมควบ2เส้น ซึ่งจะทำให้ผ้ามีความหนามีน้ำหนัก แน่นมีความคงทน และที่สำคัญในเกือบทุกขั้นตอนในการผลิตผ้าชาวบ้านจะใช้ไม้มงคลคือไม้กระแซงในการปั้นไหมกวักไหม ซึ่งมีความเชื่อว่าผ้าที่ออกมาแต่ละผืนจะมีคุณภาพใครได้สวมใส่จะมีความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง
จุดเด่นก็คือเราเอาดินมาจากดินภูเขาไฟนะคะ ดินที่มีจอมปลวก เราไปขุดมาแล้วก็มา ขั้นตอนการย้อมก็คือทั้งตำทั้งหมัก ทีนี้จุดเด่นของเราก็คือเราจะใช้ ไม้มงคล ใช้กับ ปั่นไหมกวักไหม หรือว่าปั่นใส่กระสวยค่ะ คือไม้มงคลตัวนี้มีความเชื่ออยู่ตั้งแต่โบราณโบราณมาว่าเป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ถ้าใครได้สวมใส่ผ้าของที่กลุ่มเราทำก็เหมือนว่าเป็นสิริมงคลไปในตัวค่ะ แค่ดินภูเขาไฟมันก็อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ หรือว่าที่ทำให้พืชหรือว่าทุเรียนอร่อยที่สุดในโลกค่ะ ผ้าก็เหมือนกันค่ะ ก็ชีวิตก็จะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วเจริญรุ่งเรือง ผ้าที่มีความพิเศษก็คือเราใช้ควบสองเส้นทอทุกผืนค่ะ ที่มีความทนมีความหนาและหนักพรีเมียมค่ะ ก็ได้รับความชื่นชมอยู่ว่าผ้าของเรานี้เป็นผ้าที่หนัก มันมีน้ำหนักแล้วก็การทอมันแน่นนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีบ้านห้วยอำเภอศรีรัตนะจะมีหลากหลายรูปแบบ อาทิผ้าขาวม้าผ้าสบายผ้าคลุมไหล่เสื้อ และสิ่งที่กำลังคิดค้นคือการทอผ้าเบญจสี ที่ผ้าผืนหนึ่งจะมีการรวมไหมที่ย้อมจากสีธรรมชาติ5แบบ คือผ้าสีลำดวนผ้าสีกุลาผ้าสีมะดันผ้าสีมะเกลือและผ้าสีลาวา ซึ่งจะถักทอด้วยลายสก๊อตที่ออกมาสวยงามหรูหราและน่าสวมใส่ ซึ่งกำลังจะกลายเป็นผ้าที่มีความต้องการของตลาดและยังมีความเป็นสิริมงคล มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นสร้างคุณค่าให้กับผ้าไหมของกลุ่มสตรีบ้านห้วยตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะอีกด้วย